สุดเศร้าวงการตลกไทยต้องสูญเสียอาฉีเสียงหล่อหรือสมพงษ์บุญกุ้มเจ้าของวลีเด็ดบัดซบจริงๆเลย เสียชีวิตกระทันหันจากอาการหัวใจวายเฉียบพลันที่บ้านพักโคราชแพทย์สุดยื้อชีวิตอาฉีจากไปอย่างสงบเมื่อเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาของคืนวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เบื้องต้นคุณปุ้ยภรรยาอาฉีและครอบครัวดำเนินการเรื่องเอกสารเพื่อที่จะย้ายศพจากจังหวัดนครราชสีมาไปประกอบพิธีกรรมทางศาสนาที่กรุงเทพวัดนาคปลก หากพูดถึงอาฉีเสียงหล่อทุกคนจะรู้ในนามของศิลปินตลกชื่อดังแห่งยุคยุคคาเฟ่ผู้มีเอกลักษณ์คือการใช้เสียงหล่อ เลียนเสียงแบบพระเอกหนังจีนพระเอกฮ่องกงจนกลายเป็นจุดขายที่สร้างเสียงหัวเราะและความประทับใจให้กับผู้ชมอย่างมากมายด้วยวลีเด็ดเฉพาะตัวบัดซบจริงๆเลย ได้กลายมาเป็นประโยคติดปากของบรรดาแฟนๆตลอดไปอาฉีเคยพูดถึงประโยคเด็ดนี้ว่าได้มาจากภาพยนตร์เรื่องหนึ่งและตนเองไม่รู้ตัวเลยว่าดังจนกระทั่งได้ไปออกรายการก่อนบ่ายคลายเครียดจึงเริ่มเป็นที่รู้จักในวงการ ในยุคคาเฟ่เคยอยู่คณะตลกยุ้ยยิ้มสยามและใช้ชื่อในตอนนั้นว่าเด๋อดาวอังคารเนื่องจากหน้าตาคล้ายกับเด๋อดอกสะเดาก่อนที่จะเปลี่ยนชื่อเป็นอาฉีเสียงหล่อที่กลายเป็นที่รู้จักของคนทั้งประเทศเมื่อหมดยุคตลกคาเฟ่ เขาเริ่มผันตัวเข้าสู่งานออนไลน์ ควบคู่กับการเปิดร้านอาหารในหลายจังหวัดอย่างเช่นนครปฐมบางใหญ่นนทบุรีและล่าสุดที่นครราชสีมาซึ่งเป็นสถานที่สุดท้ายก่อนที่จะจากไปไม่มีวันกลับ การจากไปของอาฉีเสียงหล่อถือเป็นการปิดตำนานตลกฝีมือเยี่ยมผู้สร้างเสียงหัวเราะให้กับคนไทยมาอย่างยาวนานที่มีเอกลักษณ์ไม่เหมือนใครแม้นไม่เห็นหน้าแต่ได้ยินเสียงก็รู้ทันทีว่าอาฉีมาแล้วบันทึกคนบันเทิงขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของอาฉีมาณโอกาสนี้